สวัสดีครับ วันนี้ผมนำกราฟิก Equalizer นะครับ Klark Teknik ดี เอ็น สามหกศูนย์ มานำเสนอนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ ผมนำความถี่ที่ หนึ่ง เค เฮิรตซ์ นะครับ ระดับแรงดัน นะครับ สามจุดสี่เจ็ดสามสองเจ็ด โวลต์ peak to peak นะครับ หรือค่าประมาณการก็คือบวก สี่ ดี บี ยู นะครับ ป้อนเข้าทาง channel ที่หนึ่งนะครับ เป็น เส้นสีเหลืองนะครับ แล้ว output ผมก็ใช้ นะครับ วัดที่ทาง output นะครับ ก็ตอนนี้ วัดทาง output นี่จะได้แรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ โวลต์ peak to peak นะครับ นะครับอันนี้อันนี้ผม เบา volume gain ไว้นะครับ เพื่อให้เห็นจุดเริ่มต้นนะครับ ว่ามัน มีระดับ สัญญาณที่เหมือนกันเพื่อให้สามารถจำแนกและเห็นความแตกต่างได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พอเรา จัดการที่หนึ่งความถี่ หนึ่ง เค ในการอ้างอิงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับ เรื่องของผลลัพธ์ทางเนื้องานนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ ระดับไปที่ ศูนย์ ดี บี ก่อนนะครับ ไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองของ scope นะครับ มันมันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ให้เห็นเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาจัดการความถี่ที่ หนึ่ง เค นะครับ ว่าหลังจากที่ผม boost หรือ cut แล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ดูนะครับ ผมจะ boost นะครับ boost ขึ้นนะครับ นะครับ เขาจะขยับขึ้นนะครับ แล้วถ้าผม cut ล่ะนะครับ ก็จะหายไปนะครับ โดยโดยที่เลเวลยังอยู่ที่ ศูนย์ ดี บี เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมขยับก้าน Equalizer ให้เห็นนะครับ นะครับ อ่า ทีนี้ ในใน gain เนี่ย เลเวลนะครับ มันสามารถที่จะ boost ได้ หก ดี บี นะครับ ดูนะฮะ มันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ทั้ง ทั้งทั้งที่ตอนนี้ที่ หนึ่ง เค เนี่ยคืออยู่ที่ ศูนย์ ดี บี ของก้าน สไลด์นะครับ ถ้าเรา boost อีกมันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะ พอดีผมไม่ได้ auto scale ไว้นะครับ ให้ให้เห็นความ การทำงานของเขานะครับ นี่ผมลดการทำงานของเลเวลให้เหลือ ศูนย์ ดี บี นะครับ ก็จะกลับมาเหมือนตอนจุดเริ่มต้นนะครับ เอ่อ เนื่องจาก เราเปรียบเทียบ ทางด้านสัญญาณ Input กับ Output นะครับ ก็จะเห็นว่าเฟสตรงกันนะครับ ก็ เป็น แบรนด์ Equalizer ที่ มีความน่าเชื่อถือสูงครับ ตัวนี้ ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ